มันมากมันมากโอ้โห เห็นไหมครับเพื่อนๆคีย์บอร์ด Mechanical เสียงดังทำให้คนด่าได้นะครับเวลาเล่นเกมอยู่เพราะฉะนั้นวันนี้ผมจะมาแนะนำรู้จักกับเจ้าคีย์บอร์ดตัวหนึ่งนะครับได้ไฟ rgb เสียงเงียบไม่เป็นมิตรต่อคนอื่นนะครับเอ้ย ต้องเป็นมิตรต่อคนอื่นสิแต่ไม่เป็นมิตรกับเจ้าของโอเคแล้วจบกันครับ สวัสดีครับขอต้อนรับเข้าสู่รายการ the รีวิวบ้านๆกันแล้วครับวันนี้ผมจะพาเพื่อนๆมาแนะนำให้รู้จักกับเจ้า Logitech นะครับ G213 นั่นเอง ชื่อรุ่นว่า G213 RGB Gaming Keyboard นะครับเจ้าตัวนี้ คุณสมบัติพิเศษยังไงต้องบอกเลยว่าค่อนข้างราคาแพงนะครับถ้าเทียบกับคีย์บอร์ดที่เป็น mechanical keyboard เพราะว่า mechanical keyboard นะครับในราคา 1,000 ขึ้นหมดเลยซึ่งตัวนี้1,100เหมือนกันครับถ้าเทียบกับคนอื่นอาจจะบอกว่าเฮ้ยมันจะคุ้มเหรอวะอะไรเงี้ยซึ่งสำหรับส่วนตัวผมก็อย่างที่บอกไปข้างต้นนะครับอยากได้คีย์บอร์ดสายเงียบๆไม่ส่งเสียงดังนะครับเวลาเล่นเกมหัวร้อนหรือว่าเป็นเล่นกำลังมันๆอยู่จะได้ไม่มีใครมาด่านะครับแต่ยังได้ไฟ rgb อยู่นั่นเองสิ่งที่ผมต้องการในวันนี้เนาะคุณสมบัตินะครับให้ดูรอบๆตัวกล่องก่อนกล่องด้านหน้าจะเห็นว่าเขาชูจุดเด่นเรื่องไฟ rgb นะครับเห็นไหม เจ้าตัวนี้ไฟ rgb มันจะส่องผ่านเจ้าเขาเรียกว่าปุ่มขึ้นมาเลยนะครับจะเห็นเป็นไฟ rgb เป็นช่องๆสีชัดเจนเลยอ่ะก็ไม่มีอะไรมากนะครับเขาบอกว่านี่ไฟ rgb นะครับทั้งหมด 16.8 ล้านนะครับสีนั่นเอง แล้วก็รองรับภาษาไทยคีย์บอร์ดไทยแปะอยู่นะครับข้างหลัง นี่เลยคุณสมบัติคีย์บอร์ดตัวนี้ที่ดีกว่าคีย์บอร์ด Mechanical อันอื่นก็คือกันน้ำนั่นเองคุณทำน้ำหกก็ไม่พังนะครับตัวนี้รับประกัน2ปีด้วยซึ่งผมโคตรชอบเลยแม่งเสียงเบาแล้วเสือกกันน้ำอีกผมจะว่าจะไปลองจุ่มน้ำดู เฮ้ยประกันขาดนะครับถ้าไปจุ่มน้ำ <laughs> แล้วก็คุณสมบัติที่เขาบอกไว้อีกก็คือตัวนี้นะครับสามารถเชื่อมต่อได้รวดเร็วนะครับภายใน4วินาทีแล้วก็มีอันนี้ด้วยครับ การเชื่อมต่อสามารถกดหยุดและกดเล่นเพลงได้นะครับเพราะว่าในคีย์บอร์ดมีฟังก์ชันให้กดได้นั่นเองซึ่งผมมองว่าเฮ้ยมันครบครันแล้วนะสำหรับการใช้งานทั่วไปก็ไม่ได้แย่นะครับอ่ะเดี๋ยวเรามา unbox แกะกล่องกันเลยดีกว่านะครับ พอเปิดกล่องออกมานะครับหน้าตาจะเป็นอย่างนี้เลยครับจะเจอคีย์บอร์ดวางนอนอยู่นะครับ อันนี้คีย์บอร์ดนะครับเดี๋ยววางไว้ก่อนตัวนี้ดีนะครับคือเขาแถมที่รองข้อมือมาให้ด้วยแต่ว่าไม่สามารถแกะแยกออกมาได้นะครับเพราะว่ามันจะติดอยู่กับเจ้าคีย์บอร์ดติดมาเลยเนาะ จะไปวางไว้ก่อนแป๊บหนึ่ง ให้ดูในตัวกล่องก่อนนะครับสิ่งที่เขาแถมมาให้คือสติกเกอร์ Logitech นั่นเอง1อัน แล้วก็ มีแนะนำคอลเลกชันนะครับสำหรับของเขาว่าลาย Logitech มีอะไรบ้างนะครับตอนนี้มีคีย์บอร์ดมีหูฟังมีเมาส์นะฮะก็ดูเอานะครับ แล้วก็นี่ครับแค่บอกวิธีการใช้งานง่ายๆครับเสียบ USB แล้วก็ใช้ได้เลย ไม่มีอะไรละ มาดูเจ้าคีย์บอร์ดกันดีกว่านะครับ ผมขออนุญาตแกะพลาสติกออกก่อนนะ ว้าว สวยนะเนี่ย โอเคครับ อันนี้เราก็แกะมาแล้วนะ อ่ะ จะให้ดูรอบๆเจ้าคีย์บอร์ดก่อนนะครับ ปัดฝุ่นสักนิดหน่อย โอเค นี่คีย์บอร์ดเป็น full size นะครับ จะมี numeric pad มาให้ด้วยนี่ อย่างนี้ แล้วด้านหน้าครับ อันนี้ด้านหลังครับ นี่ แบบนี้เลย ก็เป็นลายปัดเสี้ยนนะครับข้างหลัง แล้วก็มีที่ยกระดับเมาส์ เอ้ย ยกระดับคีย์บอร์ด นี่ครับ ได้1ระดับ ก็หมดแล้วนะครับ ก็ไม่มีอะไรมากเนาะ โอเค ก็คีย์บอร์ดตัวนี้เดี๋ยวผมให้เพื่อนๆฟังเสียงนะครับ ว่ามันต่างจากคีย์บอร์ด Mechanical แล้วก็คีย์บอร์ดยางธรรมดายังไงนะครับ อ่ะ ลองฟังกันเลย ผมว่ามันดังกว่าคีย์บอร์ดธรรมดาอยู่นะ อ่ะ เดี๋ยวผมเอาคีย์บอร์ดธรรมดาให้ฟังนะ นี่ อันนี้คือคีย์บอร์ดธรรมดาที่ผมใช้อยู่นะครับของ Signal ลองฟังนะครับ คีย์บอร์ดธรรมดารู้สึกว่าจะเงียบกว่าประมาณนิดนึง ตัวนี้จะดังกว่านิดหน่อย แต่ถ้าเมื่อเทียบกับคีย์บอร์ด Mechanical Switch Blue Switch นะครับที่ผมใช้อยู่เอา ตัวนี้ เดี๋ยวลองฟังนะครับ อันนี้จะค่อนข้างดังอย่างชัดเจนนะ เห็นไหม ก็เอาเป็นว่าตัว G213 ตัวนี้อยู่กึ่งกลางนะครับ เสียงดังระหว่างตัวธรรมดาคือยางทั่วไปกับตัว Mechanical Blue Switch นะครับ ประมาณนี้ ก็อยู่กึ่งกลางประมาณนี้เนาะ แต่ผมจะไม่รีวิวเรื่องซอฟต์แวร์นะครับ เพราะว่ามีหลายเจ้ารีวิวไปแล้ว แต่ผมจะเสียบปลั๊กให้เพื่อนๆดูว่าไฟมันสว่างแค่ไหนนะครับ สายค่อนข้างยาวมากเลย โคตรยาวอะ โอเคครับ นี่ เสียบปลั๊กให้แล้ว เห็นปะไฟค่อนข้างสว่างนะ แล้วดูดิ มันขึ้นมาเลยนะเว้ย ขึ้นมาแบบว่าตรงตัวอักษรตัวที่เราพิมพ์เลยคือแบบ เฮ้ย ดีอ่ะ คือค่อนข้างชอบ ไฟมันสวยนะ ปรับได้นะครับ ไปปรับแต่งเอาในโปรแกรมของไอ้นี่นะครับ Logitech เองนะ นี่ที่ผมจะนำเสนอคือตรงนี้ครับ ไฟที่เขากดได้เนี่ย อันเนี้ย พอกดปุ๊บ นะ ปิดเปิด ปิดเปิด แล้วก็มี ปิดเสียงเพิ่มลดเสียงนะครับ อยู่ตรงนี้ นี่ตรงนี้ ปิดเสียง เพิ่มลดเสียง บวกลบเสียง ข้ามช็อต กด stop หยุดเล่นนะครับ ประมาณนี้เลย คีย์บอร์ดนี้ผมว่าค่อนข้างโอเคนะ แล้วก็กลิ่นค่อนข้างเหม็นนะฮะ เหม็นอะไรวะกลิ่นมันแปลกๆอะ ถ้ามันเทียบกับคีย์บอร์ด Blue Switch ที่ผมเคยดมมันหอมกว่า ตอนแกะออกมาใหม่ๆกลิ่นแบบของใหม่อ่ะแบบเหมือนไม่ใช่กลิ่นยางแต่ว่าจะเป็นแบบกลิ่นแบบพวกอิเล็กทรอนิกส์อะไรพวกนี้นะ อ่ะเดี๋ยวผมเทียบให้ดูระหว่างตัวนี้กับเจ้าตัว Logitech นะครับ อันนี้ที่ผมใช้อยู่คีย์บอร์ด Blue Switch เป็นของไอ้นี่นะครับ นับโว x27 นั่นเองตัวนี้เลยเห็นไหม เดี๋ยวเสียบไปดูนะครับ ว่าเสียไฟจะเป็นยังไง ป๊าบ นี่เลยนี่อันนี้ปรับแต่งไฟได้เยอะกว่านะฮะ ไม่ต้องเข้าโปรแกรมก็ได้เพราะผมชอบโดนด้านข้างแม่งไฟโคตรสวยแต่เสียดายอย่างคือเสียงมันดัง <laughs> เนาะแล้วก็ไม่มีที่รองเมาส์มาให้เอ้ยที่รองข้อมือรองเมาส์อะไรล่ะ ที่รองข้อมือไม่มีนะฮะแล้วก็เสียงดังไปหน่อยแล้วก็นี่ผมปรับไฟให้ดูนะฮะ กดฟังก์ชันนะครับ ตรงนี้แล้วก็เลือกเลยว่าจะเอาเป็นแบบไหน มีหลายแบบลูกเล่นนะฮะ คือผมก็ค่อนข้างชอบอะเอาจากใจ แต่ว่าเสียงมันดัง <laughs> ประมาณนี้นะมาสรุปเรื่องราคากันดีกว่าครับผมซื้อมานะครับผมเดิน walk in เข้าไปซื้อที่ร้าน advice เลยในราคาอยู่ที่ 1,190 บาทนะครับถ้าซื้อออนไลน์ผมเห็นมันขายอยู่ที่ 1,290 ไม่ก็ 1,390 แล้วแต่ร้านนะฮะซึ่งผมก็ไม่คิดว่ามันจะถูกขนาดนี้นะขนาดเดิน walk in ไปปกติหน้าร้านจะแพงกว่าออนไลน์นะฮะก็ประมาณเท่านี้นะครับวันนี้ก็ขอจากลากันไปเพียงเท่านี้นะครับสำหรับใครที่มองหาคีย์บอร์ดอยู่ต้องการไฟ RGB เสียงไม่ดังเพื่อไม่ให้รบกวนคนรอบข้างที่อยู่ในห้องนะฮะแนะนำตัวนี้เลยครับ Logitech แบรนด์เขาขึ้นชื่อเรื่องความทนทานอยู่แล้วใครซื้อไปคุ้มแน่นอนครับในราคา 1,190 บาทนะครับที่หน้าร้านหรือจะสั่งออนไลน์ก็ได้นะครับของ advice ราคาก็จะเท่ากันเหมือนกันนะ โอเคครับวันนี้ก็ขอจากลาไปเพียงแต่เท่านี้นะครับไปแล้วครับครั้งหน้าผมจะรีวิวคีย์บอร์ดหรืออะไรต่างๆมากมายในราคาที่ไม่แพงอีกนะครับเดี๋ยวจะมารีวิวให้ฟังอีกนะครับไปแล้วครับสวัสดีครับบ๊ายบาย